ก็คือ ไมนูนี่ก็คือจะเป็นตัวที่แน่นอนว่าเป็นคนที่ทางแฟนบอลของยูไนเต็ดฝากความหวังไว้นะครับ เพราะว่าเป็นกองกลางที่ทะลุขึ้นมาแล้วอย่างที่ผมเคยบอก ถ้าใครตามเพจผมเนี่ยจะได้ยินชื่อคอบบี้ไมนูแดนกอมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว ไม่ใช่แค่ตอน pre-season ฤดูกาลนี้ที่เห็นขึ้นมานะ จะได้ยินชื่อมาตั้งแต่ 2-3 ปีแล้วว่าผมมองว่าคนนี้ยังไงก็ทะลุขึ้นชุดใหญ่รวมถึงกานาโช เนี่ยสองคนนี้ขึ้นแน่ๆแล้วก็ขึ้นมาจริงๆแล้วณปัจจุบันนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่าขึ้นมาเป็นตัวหลัก เรียกว่าเป็น 11 ตัวจริงแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้พอเป็นชุดใหญ่ที่ทาง เทนฮากจัดลงเนี่ยกานาโชได้ลงก่อน อันโตนี่เห็นไหมครับกานาโชได้ลงก่อนอันโตนี่ด้วยซ้ำแล้วก็รวมถึงไมนูเนี่ยได้ลงก่อนอีริกเซนได้ลงก่อนแม็กโทมิเน่อันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจหลายคนอาจจะติดภาพว่าเอ๊ะเห็นไมนูเล่นช่วงต้นฤดูกาลหรือเห็นหลายนัดในช่วงที่คาเซมิโร่ยังไม่หายเจ็บไปเล่นเบอร์ 6 บ่อยเหมือนกัน แล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะปั้นให้เป็นแบบเบอร์ 6 ตัวแทนระยะยาวไหมผมต้องบอกอย่างนี้ครับไมนูจริงๆเขาสามารถพอเล่นเบอร์ 6 ได้ พอจะเล่นได้นะ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาที่เล่นในตอนสมัยเป็นเยาวชนคือเบอร์ 8 นะครับจะเป็นถ้าเป็นเบอร์ 6 มันคือจะเป็นเบอร์ 6 ที่ยืนไม่ใช่แบบเป็นยืน 6 แบบตัวเดียวๆแต่จะเป็นเบอร์ 6 ที่ยืนคู่อย่างเงี้ย คู่ผัดกันช่วยกันลุกช่วยกันรับแต่เขาจะยืนตอนที่เล่นในทีมเยาวชนเนี่ยเขาจะยืนสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะมีแดนกอที่ถอยต่ำมาเล่นเป็นบทบาทที่มีความเป็นเบอร์ 6 ที่เป็นเชิงรับส่วนไมนูเนี่ยจะเป็นเบอร์ 6 หรือถ้าไดโลจริงๆมันคือกึ่งเบอร์ 8 มากกว่าแต่คือตำแหน่งเขาถ้าให้นึกภาพครับตำแหน่งเขาจริงๆคล้ายกับพอป็อกบาบทบาทที่เขาถนัดนะโลบทบาทที่เขาถนัดจุดเด่นเขาเนี่ยหลายๆอย่างคล้ายพอป็อกบาเพียงแต่เขาอาจจะดูแตกต่างจากป็อกบาตรงที่เขาดูเป็นคนที่พร้อมที่จะเล่นเกมรับมีสมาธิแล้วก็ดูมีวินัยในการเล่นนะครับตัวไมนูเนี่ย work rate เขาไม่ได้สูงมาก คือวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แต่มันไม่ได้เป็นประเภทไดนาโมแบบที่เป็นแบบโอ้โหเป็นตัวที่แบบวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมดหรืออะไรแบบนั้นไม่ได้เป็นสายพละกำลังกันนั้นขนาดนั้นแต่ว่าเขามีเชิงในการจ่ายบอลการเอาตัวรอดการเลี้ยงเอาตัวรอดหรือการดวลต่อตัวตัวต่อตัวเขาดีประมาณหนึ่งรวมถึงมีลูกแบบลูกจ่ายบอลลูกทะลุทะลวงการสร้างเกมเนี่ยสามารถทำได้ดีในระดับหนึ่ง ส่วนโปรไฟล์ของไมนูปัจจุบันอายุ 18 นะครับเดี๋ยวประมาณเดือนเมษาก็จะอายุ 19 ก็จะเติบโตขึ้นแล้วจริงๆถือว่าขึ้นมาเร็วมากนะสำหรับตำแหน่งกองกลางที่อายุ 18 แล้วขนาดตัวของเขาอะมันไม่ได้ใหญ่มากนะ 175 แต่ไมนูอ่ะเป็นคนตัวที่สูงไม่ถึง 180 แต่จริงๆถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศพอใช้ได้ ไม่ถึงกับเป็นจุดเด่น แต่ก็ไม่ได้ดูเป็นจุดอ่อนขนาดนั้นนะครับ ก็คือพอเล่นลูกอากาศพอใช้ได้ แต่ไม่ใช่จุดเด่นนะ ถ้าโดนบอมหนักๆก็อาจจะมียุบแต่เขาก็เป็นคนที่ขึ้นโหม่งได้บ่อยในสมัยเยาวชนเนี่ยขึ้นไปโหม่งลูกเตะมุมได้บ่อยเหมือนกันนะครับโหม่งทำประตูหรือว่าสอดขึ้นไปเรื่องลูกเตะมุม แต่อันนั้นคือบอลเด็กแหละ พอมาเจอบอลผู้ใหญ่เนี่ยเรื่องสรีระเขาก็ยังเป็นรอง อีกอย่างหนึ่งคือด้วยอายุ 18 นะตอนเนี้ยทุกคนจะรู้สึกว่าไมนูบางไปใช่ไหมหรือว่าดู physical ยังไม่แบบไม่โตเต็มที่ เพราะตรงเนี้ยเนี่ยเขายังส่วนใหญ่ที่ผมจะบอกอยู่เสมอว่าบางคนบอกเอ้ยรู้สึกตัวเล็กอะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักครับ คืออาจจะต้องรออายุประมาณ 19-20 หรือรอหยุดสูง รอหยุดเจริญเติบโตแล้ว อันนั้นอ่ะเขาถึงจะเริ่มมา build weight build กล้าม ถึงจะมาสร้างกล้ามเนื้อหรือ weight training เพิ่มความแข็งแกร่งในแรงปะทะมากกว่านี้ แต่จริงๆไมนูก็จัดเป็นเบอร์ 8 หรือสามารถถอยมาเล่นเบอร์ 6 ได้ที่ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้พลังงานแต่จริงๆเขาเป็นมาตั้งแต่ตอนสมัยเยาวชนแล้ว พลังงานเขาแบบไม่ได้สูงขึ้นแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงหรืออะไรได้ขนาดนั้น หรือแบบแรงปะทะเป็นอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นของเขา ก็อันนี้เดี๋ยวค่อยๆดูในการ evo ไปนะครับ มาถึง 3 คนที่